สวรนาคมคำเป็นสื่อตำนานและเมืองเก่าสวรนาคมคำตั้งอยู่ในเขตที่เคยมีกเกาะเขินซึ่งได้หายสาบสูญไปแล้วภายหลังที่น้ำของได้เปลี่ยนทางเดินยังคงเหลือหองหอยของเมืองเป็นป่งโค้งยาวประมาณ3กิโลเมตรเรียวกว่าหนองวางคำที่ตั้งของเมืองต้นพึ่งหรือเมืองสวนนาคมคำยังเป็นบอนสุดเขตตะวันตกข,ของประเทศลาว ห่างจากเมืองหวยซรายไปทางทิศตะวันตกประมาณ40กิโลเมตรทางบกหรือ60กิโลเมตรทางน้ำยุ่งกงกันข้ามกับบ้านสวนดอกเมืองเสียงแสนแขวงเสียงลายในปัจจุบันสถานที่ดังกล่าวเป็นบูหานสถานที่บรรจุหองหอยทางประวัติศาสตร์แห่งนครบูหานเ,เก่าแก่เรียกว่านครสวนนาขคมคซึ่งต่อมากายป็นนาค,คนคร นครเสียงลาวนครเงินยวงเงินยางฮิลันนครและนครเสียงแสนเกา่าในสถานทีเมืองเกา่าได้ค้นพบบูหารสหาน44แห่งสร้างโดยดินจีและปูนได้แก่พระอุปุสุดพระาธาตุพระพุทธหู นหนงน้ำและอื่นๆสิ่งที่ยังคงงดงามและสง่าตะการตายังเหลือให้เห็นที่สามารถลอดพ้นจากการปุ้นสมบัติในสมัยก่อนเป็นต้นแมนพระพุทธรูปปางสมาธิสร้างด้วยดินจีและปูนเป็นพระพุทธรูปองคหญ่ซึ่งมีความกว้างหน้าตัก7.10เมตรความสูง7 2 2เมตรบ่าแต่ละข้างมีขนาด1.10เมตรด้านข้างแต่กะโพกถึงเข่า3.3เมตร นับ,บ่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่องค์หนึ่งของลราและอาศิตะเวนออกเสียงไต้ด้วยขนาดที่ใหญ่ของพระพุทธรูปได้มีการสันนิหารบาเป็นพระพุทธรูปประจำวัดของพระราชวังนอกนี้ยังมีอีกองค์หนึ่งที่มีขนาดเกือบเท่ากันแต่น่าเสียดายที่ถือน้ำกัสส๊เซพังทลายไปแลว้วนั่นก็คือ พนวารานตือหรือพระลสมีทองสำนิดจมอยู่ใต้แม่น้ำองที่ดอนแห่งของประเทศลาวเฮาปูสนิยสถานทีเหลืออยู่นี่ส่วนหลายมาจากยุคนครเสียงแสนเก่าสมัยพระเจ้าไซเซฐาธิราชซึ่งพระองค์ได้ทรงหับสัง่งให้สถาปนาบูรณนะให้เป็นนครที่สวยสดงดงามเรียบสองฝั่งแม่น้ำคงมีศูนย์กลางทางฝั่งซ้งายของแม่น้ำคง โกเมนเมืองต้นเพิงนั่นเองนครนี้ถึกทำลายจากการหุกหานของกองทัพพม่าในสมัยของพระเจ้าไซาสิทฐาธิราชนั่นเองอันเป็นเหตุให้ดินแดนล้านนาถึกยืดและแยกออกจากดินแดนล้านซ้างในเวลาต่อมาประวัติในอดีตของสุวรณคมคำในตำนานนาครโยนกของเจ้าคำมัน วงกฏลัตนาก่าววยมีข้อความดังนี้พระเจ้าสิริวงษากษัตริย์ของนครโพธิสัารหลวงนครโคตปุระหรือนครโคตบูญหรือสีโคตบองอยู่ในเขตเมืองท่าแขกแขวงขมวนในปัจจุบันมีพระราชบุต์สรงพระองค์องค์แรกมีพระน้ำว่าอินทวงศษาและองค์นอง้งพระน้ำว่าอัยากุม,มารเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้วโอรสองคไอ้ ก็ขึนของราชสมบัติและอุมน้องเป็นพระอุปราชพระญอินทวงศามีโอรสทรงพระนามว่าพญอินทประมและพระอุปราชไอ้กุมารมีพระธิดาทรงพระนามว่านางอุลสาโอรสาภาษาไทยลือแล้วพระโอรสและพระธิดาทั้งสองพระองค์ได้อภิเษกสมรสกันและมีพระโอรสรห่วมกันฮุกพระองค์ขันเมื่อพญอินทวงศาสวรรคต พญาอินทปฐมก่อขื่นคงราชสมบัติแทนภายหลังพญาอินทปฐมขื่นคงราชสมบัติพระมหาอุปราชไอ้กุมารผู้เป็นอาวและพพเทาได้สละตำแหน่งแล้วพาบริบาลเดินเหือขึ้นตามล่องแม่น้ำโขงไปเบื้องเหนือเป็นเวลาสามเดือนจนเทิงดอนเขืนเนินทรายซึ่งตั้งอยู่ด้านท้ายปากแม่น้ำกกทิศตะวันตกเกาะดังกล่าวค่ายคือหูบสำเพาหงา ที่มีสถานที่สวยงามเป็นที่พอใจของพญาาไอกุมารจึงตัดสินใจตั้งลักษณครที่ดอนขืนและได้เสด็จขึ้นคคองลาดในวันสุกเพ็งเดือนสอันประกอบด้วยครัวเฮือนของราษฎรเบื้องต้น3,000คนัวเฮือน อหมาในวันพหัตเพ่งห่าคำพนางอุลสาพาธิดาของพระองค์ก็ได้ประสูตริพระโอรสองค์ที่เจ็ดตื่มอีกสึ่งข้างนี้มีเหตุการณ์ที่บกคาดคิดเกิดขึ้นคือพนางได้ประสูตริพระโอรสทางปากและตกใส่พานทองคำเหตุให้เกิดมหัศจรรย์มีฝ้าห้องแผ่นดินไว้และโอรสองค์น้อยที่หากประสูติเมรนสามารถเว้าได้ย่างปิน่น ผู้จักหักษาศินบำเพ็ญทานและก็มีเหตุการณ์ประหลาดต่างๆเกิดขึ้นเนื่องจากว่าพระกุม,มารน้อยได้ประสูติออกจากปากมารดาลงในถาดสุวรรณะพระบิดาจึงให้ซื่อว่าองค์สุวรรณบุคทาวลาเมื่อกุม,มานรน้อยเจริญไว้ได้เจ็ดเดือนก็เกิดอภินิหารแห่งก้าจึงเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจแก่บิดาและเหล่าปสาลาสดร ก็มีความวิตกไปต่างๆนานาในรัส,สนักนกนครโคตัป,ปุระนครโคตบูนเมืองทาแขกในปัจจุบันอันเป็นสาเหตุให้อามาตรละสมุนตีย่านกุมารน้อยเป็นภัยพิบัติเหตุให้บ้านเมืองล่มจมจึงยุ่เย่ให้ลอยเพเมื่อเสนาอามารนำความขึ้นทูนพระเจ้าแผ่นดิน พระยาอินทประทุมก็สงตุกพระไทยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงจะแสนหกสนักแสนแพงกลุ่มมาน้อยและผ้ามเหสีเพียงใดแต่โก็บสามารถคัดคำว้าของบรรด,ดาอามาจราสมุนตีใดย้อนย้านว่าบ้านเมืองจะเกิดมีความวุ่นวายจึงได้หับสั่งให้เอาผ้ามเหสีและราชบุตรของตน ใส่แพลอยน้ำขั้นเมื่อพระเจ้าไอายะกุม,มารได้ยินข่าวว่าทิดาของเพิินได้ประสูติอรสเป็นที่เฮียยห้อยสนั่นจึงหลงไปเมืองโพธิสารหลวงเพื่อจะเยี่ยมยามพอไประยะหนึ่งก็ทรงทราบเหตุการณ์ที่ทิดาและพนด,ดาถือลอยแพก็เสียพรทไทยอย่างยิ่งจึงได้ฮิพอนกับคืนบ้านเมือง และทับสั่งให้ไัยฟ้าละะัษดรททำการบูซาพญนาคที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำคงโดยจุดทูปเทียนโคมไฟและปักเสาประทีปให้สว่างสวัยไปทั่วแม่น้ำคงเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนเพื่อขอให้พญนาคซู้เอาเหื้อของพระมเหสีและอูรดน้อยไว้บให้ไหลลงสุทะเลจนในที่สุดพญนาค ที่สื่อว่าสีสัตนาก็าได้นำาพาบริวารไปเฮ็ดไฟจนกลายเป็นไฟนาคหรือลีผีนั่นเองและยังปรากฏเป็นดอนทีนาเพือกั้นแม่น้ำของและแพ้ของอุรน้อยจากนั้น น้ำของได้ไหลย,ยึงขึ้นเต็มฟังและได้ไหลย,ย้อนขึ้นทางเหนือจุดไปหอดเกาะขืนในมือเพ้งแปดคำเดือนแปดตอนเศาราพระเจ้าออยยกุมารจึงได้พบกับธิดาพร้อมด้วยพนัดดาการที่บูซาพญานาคด้วยการจุดธูปเทียนโคมไฟไปตามแม่น้ำของนี่เองจึงกำเนิดมีประเพณีไหลเถือไฟ ของลาวเฮาเป็นข้างทัายิดและได้ปฏิบัติกันมาแต่นั่นจนถึงปัจจุบันด้วยเหตุน,นี้เองสุมสุนทีตั้งขึ้นถึงเกาะเขินจึงได้ขนาดนามเมืองแห่งนี้ว่าเมืองสวนะภูมคำมตามซื่อกุม,มานอยที่มีน้ำว่าสวน,นามุขะทาวลาและโคมส่งจูดบูซาพญนาส่งเอิ้นว่าโคมคําตำนานยังบอกว่า เมืองสวนน์โคงคำนั่นเติบโตอย่างวงไวเพียงแต่สามปีเท่านั้นบ้านเมืองของรัศดรมีถึงสามแสนหลังแต่เนื่องจากโตมามีการประพฤติบสื่อกับพอค้าซึ่งเป็นพวกนาคสาวหลวงพะบางเฮตให้เกิดการคัดแย้งกันสาวหลวงพะบางจึงได้น้ำกำลังมาบุกทำลายเมืองสุวรรณคมงคำจนพพห้าพคาเฮตให้เสมืองแตกตื่น อพยพไปทุกทิศทางเส้นหนีเข้าอุโม,มงค์ไปสีศาสนา,ายัยและหลวงพบางโดยยังได้น้ำเอาประเพณีไหลเหือไฟไปปฏิบัติจึงเกิดมีการแร่ขยายวัฒนธรรมนี้อย่างก่วงขวางต่อมาอย่างมีตระกูลนาคลาวจกคือลาวทางภาคเหนือของแขงเสียงลายได้มาสร้างนาครสุวรรณคมคำขึ้นอีกครั้งตามตำนานมีกัพงอ้อมหอบสีด่ดาน แต่ละด้านยาวสามพันวาด้วยเหตุนี้เมืองสุวรรณคุมคำที่หายสาบสูญไปแล้วจึงได้ซื้อใหม่ว่านาเค้นธารนครนาคบุรีเมืองนาคพันธุสิงห์ฮนวัตนครหรือนครเสียงลาวเนื่องจากสาวลาวภาคเหนือเป็นผู้สร้างขึ้นนอกจากซื่อต่างๆแล้วนั้นในตำนานต่างๆของสาวลาวภาคเหนือและตำนานเท่ามึงเท่าเจียง ได้เอ่้นบานาครเงินยางหรือนครเงินยวงโตมาเมื่อพญาแสนภูได้ขึ้นครองเมืองดังกล่าวจึงได้อีกสื่อหนึ่งว่านาครเสียงแสนเกา่าตะกุลลาวจกได้ครองนครเสียงลาวนาคบุรีหรือนครเงินยางมาตลอด43ราชสมัยจนถึงสมัยขุนเจืองกษัตริย์ภูทาอิฐที่รวบรวมสนเผาต่างๆ ให้เป็นอาณาจักรเดียวกันอยู่ทางภาคเหนือเมื่อปีคศ1 9 9 6คุณเจียงได้ยกขับม้าพิสิทธ์หลวงพระบางเสียงข่วงและเหมืองประกันจากนั้นก็รวมเป็นอาณาจักรเดียวกันโดยเฉพาะ้วมตระกูลนาคและตระกูลขอมเข้าด้วยกันสะนั้นจึงถือได้บาพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งของปรรนชนชาตลาว อาณาจักรขุนเจืองล่มสลายในรัชสมัยที่4ของกษัตริย์หลวงพะบางคือสมัยคุณกัห้างผู้ซึ่งเป็นเลนลูนของขุนเจืองหลังจากพายแพ้ให้แก่กองทัพขุนโลที่ยกทับมาจากเมืองแถนเมืองสุวรรณคมคำซึ่งเป็นสื่อเอิ้นทาอิฐของนครบุหานแห่งนี้นับบ่าได้ผ่านการถึกทำลายและสร้างขึ้นใหม่หลายครังหลายหุน และมีซื้อเอินต่างๆนานาในที่สุดก็เหลือให้เห็นเพียงแต่เมืองห้างที่น่าสะเทือนใจ